ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเป็นใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ บทเรียนนี้เราจะมาเรียนวิธีการ Copy การ Paste ใน Illustrator นะครับ ที่ผมอาจจะสอนผ่านๆไปในบทเรียนอื่นๆ ก็คือการใช้ Ctrl C สำหรับ Copy แล้วก็ Ctrl V สำหรับการ Paste นะครับ เดี๋ยวผมจะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ส่วนใน Mac ก็จะเป็น Command นะครับ แทนตัว Control จะเห็นว่าอันนี้เป็นวิธีการ Copy หรือว่า Basic Copy ของ Adobe Illustrator มันใช้เหมือนกับโปรแกรมอื่นๆเลย โปรแกรมอื่นๆก็เป็นคีย์ลัดนี้เนาะจำไม่ยาก เพราะว่าเราอาจจะเคยผ่านวิธีการใช้งาน Copy แบบนี้มาก่อน แต่ว่าใน Illustrator ในสายงานวาด ผมมีเทคนิคในการ Copy ไฟล์พร้อมกับความสะดวกในการวาดมากยิ่งขึ้น อันนี้มาสอนเสริมนะครับ วิธีแรกเราเรียนกันไปแล้ว วิธีที่ 2 ในการ Copy นะครับสำหรับ Illustrator ก็คือการกด Alternate หรือว่าใน Mac ก็จะเป็นปุ่ม Option เราเลือกมันด้วย Selection ก่อน และทำการกด Alternate หรือว่า Option จะเห็นว่ามันขึ้นลูกศร 2 ตัวคือดำขาว และให้เราคลิกลากนะครับ เห็นไหม มันจะเป็น Layout ตรงนี้ก็จะบอกว่าให้เราคลิกลากแล้ววางตรงไหนนะ ขั้นตอนนี้เราสามารถกด Shift ร่วมด้วย มันจะเป็นระนาบเดียวกันเนาะ โอเค อันนี้เป็นการ Copy วิธีที่ 2 วิธีนี้ใช้บ่อยเหมือนกัน สมมุติว่าเราอยากวาด Landscape ที่เป็นเมือง เพราะฉะนั้นตึกแต่ละตึกอาจจะต้องมีพื้นที่เท่ากันนะ ผมจะใช้วิธีการ Copy แล้วก็ลากกด Shift มา เพื่อมาสร้างตึกซ้ำๆๆๆนะครับ ส่วนใหญ่ background ที่เป็นตึกที่มันอยู่ระยะหลัง เราสามารถ replace มันได้นะครับ ก็จะสะดวกกว่าการ Ctrl C และ Ctrl V อันนี้คือวิธีที่ 2 วิธีที่ 3 อันนี้ก็ใช้บ่อยอีกเหมือนกัน อย่างที่บอกว่าการที่เราสร้าง Object ใหม่ๆใน Illustrator นะครับ ผมขอเป็นสีให้มันเห็นชัดนะ สร้างขึ้นมาใหม่ๆ มันจะอยู่ด้านบนเสมอ วิธีจัดการระยะก็คือการ arrange มันนะครับ แต่ว่าผมมีทริคที่อาจจะไวกว่านั้น ก็คือการกด Command X นะครับ ถ้าเป็นใน Windows ก็เป็น Control X แต่ถ้าเป็นใน Mac ก็จะเป็น Command กับ X จะเห็นว่า Object มันจะหายไป และผมจะให้มันมาอยู่ด้านหลัง ผมจะใช้ Control กับตัว B นะครับ ก็จะเป็นการวางไว้ด้านหลัง อันนี้งงไหมครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ผมจะยกตัวอย่างเลยละกัน จากต้นไม้ในบทเรียนก่อนๆก็คือวงกลมนะ อย่างที่บอกไปว่าเวลาที่เราสร้างอะไรขึ้นมาใหม่มันจะอยู่ด้านบนเสมอ แต่ว่าผมอยากย้ายไปด้านล่าง วิธีก็คือผมจะใช้การตัดแล้วไปวางด้านล่างนะครับ มันก็เหมือนกับการ Copy แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนเป็นการ Cut นะครับ Ctrl X หรือว่า Command X ใน Mac และจะไปวางด้านหลังอะไรให้คลิก Object ชิ้นนั้น แล้วก็วางด้วย Ctrl B หรือว่า Command B มันจะไปอยู่ด้านหลัง อันนี้ที่ผมสอนคีย์ลัดเพราะว่าวิธีนี้ใช้บ่อยมากๆสำหรับการวาดรูป ถ้าเรามานั่ง arrange ทีละ step step ยิ่งเป็นรูปที่มีอย่างที่ยกตัวอย่างไป ถ้าสมมติว่าเป็นรูปตึก landscape มานั่งจัด arrange ทีละอันเนี่ยมันนานมาก เพราะฉะนั้นการ cut แล้วก็การไปวางหรือว่าการ paste ด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างไวกว่า มันมีการวางด้านหลัง เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการวางด้านหน้านะครับ วิธีก็คือ Ctrl X อีกทีหนึ่งก็คือการตัด คลิกที่ใบไม้ แล้วเรากด Ctrl F หรือถ้าเป็นใน Mac ก็จะเป็น Command F F นะครับ มันก็จะมาอยู่ทางด้านบนนะครับ ผมสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ การ Copy กับการ Paste มี 3 วิธี วิธีแรกก็คือที่เราใช้กันบ่อยๆ นั่นก็คือการ Ctrl C กับ Ctrl V ใน Mac เปลี่ยน Ctrl เป็น Command วิธีที่ 2 คือการกด Alternate หรือใน Mac ก็จะเป็นปุ่ม Option แล้วก็คลิกด้วย Selection แล้วก็กดลากไปพร้อมๆกับการกด Alternate แล้วก็ Option นะครับ สามารถกด Shift ร่วมด้วยก็ได้ และวิธีสุดท้ายเป็นการเลือกที่จะวางด้านหน้าหรือว่าวางด้านหลังนะครับ จาก Ctrl B B ก็คือ back นะครับ แล้วก็ Ctrl F นะครับ F ก็คือ front นะครับ อันนี้จำแค่ง่ายๆแบบนี้แล้วกัน ถ้าไม่กดคีย์ลัดล่ะคำสั่งมันอยู่ตรงไหน คำสั่งมันจะอยู่ใน edit นะครับ ถ้าใครยังจำคีย์ลัด short key มันไม่ได้ มาดูที่ edit ก็ได้ แต่ว่าวิธีนี้อย่างที่เน้นไปว่าเราจะใช้กันบ่อยมากในการวาด เพราะฉะนั้นอยากให้จำคีย์ลัดเพื่อความรวดเร็วของงานแล้วก็ความสะดวกของตัวผู้เรียนเองสำหรับบทเรียนนี้ก็อยากให้ผู้เรียนไปทบทวนกับ 3 วิธีให้คล่องมือนะครับ และก็เชื่อว่า 3 วิธีนี้จะได้ใช้อย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ของคุณคืออะไร ตอนแรกอาจจะงงว่าอะไรมันใช้ยังไงเนาะ แต่ว่าถ้าลองทำไปเรื่อยๆ รับรองว่าได้ใช้แน่นอนครับ